แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ ตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2483 ที่หมู่ที่ 1 ตำบลดงคู่ อำเภอศรีสัชนาลัย จังหวัดสุโขทัย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุโขทัยเขต 2 คำขวัญของโรงเรียน มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ คู่คุณธรรม นำมาตรฐานการเรียนรู้ โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ เป็นโรงเรียนขยายโอกาส เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปัจจุบันบริหารการจัดการศึกษาโดยท่านผู้อำนวยการสมเกียรติ สุวรรณประสิทธิ์ มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา 17 คน และนักเรียน 161 คน ผู้บริหารมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้ความรู้แก่คณะครูและบุคลากรทางการศึกษาในการประชุมทุกครั้ง ผู้บริหารประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ด้านการครองตน ครองคน ครองงาน ให้กับครู นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานภายนอก อีกทั้งยังมีการบริหารการจัดการศึกษาโดยใช้หลักธรรมาภิบาล ภายใต้กระบวนการวงจรคุณภาพของเดมมิง หรือ PDCA มาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาพอเพียง จากการบริหารการจัดการศึกษาตามแนวทางของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านครูผู้สอน ครูผู้สอนมีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดทำและพัฒนาหลักสูตร ออกแบบการจัดการเรียนรู้ แผนการสอน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนได้พัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และสมรรถนะสำคัญของผู้เรียน อีกทั้งยังมีการจัดทำสื่อในการเรียนรู้ต่างๆ รวมถึงพานักเรียนไปเรียนรู้ในสถานที่จริง มีการจัดการเรียนการสอนที่ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงหลังโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนเรียนรู้จากสถานที่จริง ส่งผลให้คณะครูในโรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆ เช่น ครูดีที่ศิษย์รัก ครูดีไม่มีอบายมุข ครูดีเจ้าหมื่นด้ง เป็นต้น นอกจากนี้ครูผู้สอนยังสามารถเป็นวิทยากรและครูแกนนำเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในการจัดการเรียนรู้ การขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การขยายผลการขับเคลื่อนสู่ภายนอกสถานศึกษาให้กับโรงเรียนอื่นได้ ด้านนักเรียน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นนักเรียนแกนนำประจำห้องเรียน โดยกลุ่มนักเรียนแกนนำ นำโดยสภานักเรียน ได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในชีวิตประจำวัน จนเห็นผลและได้รับการยอมรับ ส่งผลให้นักเรียนทุกคนปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี เช่น มีวินัยในการใช้จ่าย โดยนักเรียนได้นำเงินมาฝากกับครูประจำชั้น เพื่อให้ครูประจำชั้นนำเงินไปฝากธนาคารให้ นักเรียนมีจิตสาธารณะ เช่น ช่วยกันทำฝายกั้นน้ำในชุมชน เป็นต้น และนักเรียนยังช่วยเหลือคณะครูและบุคคลอื่นอยู่เสมอ อีกทั้ง นักเรียนยังสามารถนำความรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปสร้างรายได้ให้กับตัวเองได้ เช่น การปลูกผักสวนครัว การเพาะเห็ด การเลี้ยงปลา การเลี้ยงไก่ เป็นต้น ด้านคณะกรรมการสถานศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาของโรงเรียนบ้านห้วยไคร้ เป็นผู้มีความรู้ ความเข้าใจ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปใช้ในการดำเนินชีวิต พร้อมทั้งขยายผลสู่บุคคลและชุมชนต่อไป โรงเรียนบ้านห้วยไคร้ได้สร้างแหล่งการเรียนรู้ ฐานการเรียนรู้ หรือกิจกรรมการเรียนรู้ เพื่อเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง เช่น 1. ศูนย์การเรียนรู้อาชีพการจับผ้าและผ้าทอในท้องถิ่น ซึ่งส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะการจับผ้าและผ้าทอ อีกทั้งนักเรียนยังเป็นแกนนำในการจับผ้าให้กับโรงเรียนอื่นอีกด้วย 2. เกษตรน้อยตามรอยพ่อ ส่งเสริมให้นักเรียนปลูกผักสวนครัวต่างๆ เพื่อนำมาบริโภคในโรงเรียนเอง และขยายผลไปสู่การสร้างรายได้ให้กับโรงเรียนต่อไป 3. นักขายรุ่นเยาว์ ซึ่งเป็นการนำผักในโรงเรียนมาประยุกต์ทำสลัดผัก ซึ่งได้ส่งเสริมการสร้างอาชีพ การหารายได้ และนำไปสู่การนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อสร้างรายได้ให้แก่โรงเรียนและนักเรียนต่อไป